สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำหุ่นมือจากกระดาษกันนะคะ โดยที่วันนี้นะคะเราจะทำเป็นรูปน้องกระต่ายนะคะทุกคน โดยที่อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีดินสอ กรรไกรแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็จะมี หูน้องกระต่ายนะคะ ก็จะมีปาก มีตา แล้วก็มี โบน้องกระต่ายที่เราได้ทำการ ตัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กระดาษของเรานะคะจะมีความกว้างอยู่ที่ 27 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราวัดกระดาษได้ตามขนาดใช่ไหมคะเราก็ จะวัดกระดาษจากมุมนี้ไป ประมาณ 2 เซนติเมตรนะคะทุกคน นี่นะคะ เมื่อเราวัดได้นะคะเราก็จะทำการพับกระดาษลงไปค่ะ แล้วก็กรีดให้มันเป็นลายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอากาวทาค่ะทุกคนเนี่ยค่ะกาวทาไป รอบๆกาวทาตรงรอบๆที่เราพับไว้เมื่อกี้นะคะ จากนั้นให้เราเอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบเข้าหามาประกบแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะแปะมาประกบกันแบบนี้นะคะ เมื่อเราประกบกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำการรอสักครู่ค่ะรอให้กาวของเราแห้งนะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็ทำการวัดเข้าไป ด้านข้างทั้งสองข้างเข้าไป2เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ เราจะวัดทั้งสองข้างและเมื่อเราวัดเสร็จเราก็จะทำการพับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะเรา จะพับเข้าไปเหมือนเดิมทั้งสองข้างนะคะ เข้าไป2เซนติเมตรค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคลี่กระดาษออกค่ะ จากนั้นเราก็จะคลี่กระดาษออกนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้ขั้นตอนแรกของเราก็จะเป็นสเต็ปแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะเราจะได้เป็นรูๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลี่มันออกค่ะ เราก็จะเอา เส้นที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราจะทำการพับเส้นที่อยู่ตรงกลางเข้าไปด้านในนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราจะทำการพับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเอาเส้นตรงกลางนะคะ พับเข้าไปด้านในค่ะ เมื่อเราพับเข้าไปแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะ เราก็จะได้ตามรูปนี้เลยค่ะ เราก็จะพับเข้าไปทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็จะพับเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนพอเราพับเสร็จแล้วเราจะได้รูปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราวัดจากด้านบนลงมานะคะ ประมาณ 9 เซนติเมตรค่ะทุกคนเมื่อเราวัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับค่ะ โอเคเราจะทำพับ 9 เซนติเมตรลงมาค่ะ จากนั้นเราก็จะวัดจากเส้น 9 เซนติเมตรนะคะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ ประมาณ 2.5 เซนติเมตรนะคะ ทุกคนเราก็ทำการวัดเมื่อวัดเสร็จแล้วเราก็จะพับลงมาค่ะนี่ค่ะ เราทำการพับลงมานะคะ เราก็จะได้เส้น 2 เส้นนะคะ ระหว่าง 9 เซนติเมตรกับ 2.5 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลี่ออกมานะคะ เราก็จะเห็นเส้น 2.5 เซนติเมตรที่เราพับไว้นะคะ เราก็จะดึงออกมาค่ะนี่ค่ะดึงออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะทำทั้งสองข้างนะคะ ทุกคนข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราจะเอาเส้น 2.5 เซนติเมตรเนี่ยดันเส้น 2.5 เซนติเมตรออกมานะคะ แล้วก็จะทำการพับแบบนี้ลงไปค่ะนี่ค่ะ ทุกคนแล้วก็จะได้ในแนวลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราพับจากด้านล่างขึ้นข้างบนค่ะ ประมาณนี้แล้วก็พับจาก แล้วเราก็จะพับจากด้านบนลงนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน จากนั้นนะคะให้เราติดกาวค่ะ นี่นะคะเราก็จะทำการติดกาวค่ะ เมื่อเราติดกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนให้เราเอาหูปากตาน้องกระต่ายของเรานะคะมาลองได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เรามาทำการลองก่อนที่เราจะแปะลงไปจริงๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการติดกาวเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราติดกาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปเจ้ากระต่ายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะให้เราเอามือสวมเข้าไปก็จะได้สื่อที่น่ารักน่ารักออกมาแล้วนะคะ